สวัสดีครับ เพื่อนๆวิ่งไหนกันปั่นไหนดีนะครับ ปอครับ วันนี้มาขอรีวิวเจ้าตัวเก้าอี้มหัศจรรย์นะ เป็นแท่นยืนที่เอาไว้สำหรับการเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณน่องนะครับ ก็หลังจากปั่นจักรยานเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ผมก็หยิบไอ้เจ้าตัวนี้มาตั้ง เราจะได้มาคลายกล้ามเนื้อบริเวณน่องกัน แล้วก็บริเวณแฮมสตริงด้านหลังด้วยนะครับ ก็วิธีการไม่ยากครับ เราก็ขึ้นมายืนบนนี้ แบบนี้เลย นี่ ง่ายๆนะครับ ยืนไป ดูซีรีส์ไปก็ได้นะ เพลินมาก นะครับ ถ้ายืนลักษณะนี้เนี่ย เราก็จะได้คลายกล้ามเนื้อบริเวณน่องชิ้นนี้นะครับ น่อง นะฮะ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะคลายกล้ามเนื้อบริเวณแฮมสตริงขาหลังนะครับ ขาหลัง ก็โน้มตัวลงมา แล้วก็แตะ พยายามที่จะแตะ แต่ผมก็แตะไม่ถึงนะ <laughs> ไม่ไหว ได้แค่นี้แหละ นะครับ สัก10วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ โอเค ก็ได้คลายกล้ามเนื้อบริเวณ ได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณแฮมสตริงแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้ายืดแบบนี้ก็จะได้คลายกล้ามเนื้อบริเวณน่องด้วย สำหรับคนที่วิ่งเก้าอี้ตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ดีในการที่จะช่วยให้เรานั้น นะครับ คลายกล้ามเนื้อได้หลังจากการวิ่ง มายืนดู Netflix นี่แหละครับ สบายๆนะครับ ปั่นจักรยานมาก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ได้ หรือจะเป็นคนในครอบครัวนะครับ เดินทั้งวันมานะ มันเมื่อยเท้ามันอะไรก็มาใช้เจ้าเก้าอี้มหัศจรรย์ตัวนี้ได้นะครับ ผมซื้อมาจากใน Shopee ครับ ราคาประมาณ 400 กว่าบาท เป็นของคุณตาแสวงนะครับ ราคาก็ไม่แพงเลยนะฮะ มีติดบ้านไว้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ใครสนใจเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ ผมมีลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะฮะ เพื่อนๆคนไหนที่มีเจ้าเก้าอี้มหัศจรรย์ตัวนี้ใช้ที่บ้านแล้ว มาบอกเรากันหน่อยสิ ว่าความรู้สึกหลังจากที่ได้ยืน เหยียดน่องของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะ ก็วันนี้ลาไปก่อนครับ ปอวิ่งไหนกันปั่นไหนดี รอบหน้ามีอะไรมาแนะนำจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับผม สวัสดีครับ